สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะเลสพันล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ รุ่นรวยพันล้านนะครับ สร้างโดยผู้สร้างรวยพันล้านของวัดตะโกนะครับ เลสรุ่นนี้นะครับ เราจะมาลุ้นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับ มีทั้งหมดนะครับ เนื้อเงินมีจำนวน 99 เส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับ ว่าเราได้ เลสลงยาสีอะไรหรือว่าเป็นเลสอะไรนะครับ การแกะนะครับ ดูครับตั้งกล้องไม่ค่อยดี เนี่ยครับ พันล้านนะครับ ของแท้เป็นแบบนี้นะครับ แกะกันเลยนะครับ หน้าเงินนะครับ หน้ากากเงินนะครับ ดูเลขโค้ดนะครับ สักครู่นะครับ ผมขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ นี่นะครับ เลขโค้ดนะครับ 5336 นะครับ เลขด้านหลังนะครับเขียนว่า พระครูวินิตปุญญากรนะครับ หรือว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เลสพันล้านได้รุ่นนี้ครับ สร้างตอนอายุหลวงพ่อ 99 ปีนะครับ ครบรอบ 99 ปีนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ คล้ายๆเหรียญรุ่นนี้นะครับคล้ายไตรมาส5995หลวงพ่อรวยนะครับ ผู้สร้างเดียวกับผู้สร้างรวยพันล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ราคาไม่แพงครับที่ทุกคนสามารถจับต้องกันได้นะครับ